สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันกดเยอะๆนะคะค่ะตามที่สัญญาเอาไว้ว่าดิฉันจะปิด อี พี ที่สามนะคะในเรื่องของทางไม่รอดของไชย์พล ทางไม่รอดของไชย์พลเนี่ยในลำดับที่สามก็คือเป็นเรื่องของนิติวิทยาศาสตร์หรือเราเรียกกันว่าเรื่องของเส้นผมง่ายๆก็ได้ค่ะเส้นผมตัดที่พบข้างศพเส้นผมตัดที่พบในรถไชย์พลนั้นมีการตรวจพิสูจน์อะไรอย่างไรอะไรจะทำให้ไชย์พลรอดอะไรจะทำให้ไชย์พลไม่รอดเดี๋ยวเราจะมาขยายความกันค่ะ ค่ะใน อี พี หนึ่งและสองนี้ดิฉันได้พูดถึงจุดสำคัญ อี พี หนึ่งก็คือในเรื่องของไทม์ไลน์นะคะ อี พี สองก็คือในเรื่องของประจักษ์พยานแวดล้อมนะคะสำหรับคนที่พยายามจะบอกว่าคดีนี้ไม่มีประจักษ์พยานเพราะฉะนั้นเนี่ยยกฟ้องแน่นอนต้องคำนึงว่ามันไม่มีประจักษ์พยาน เอ่อ ชั้นต้นตั้งแต่แรกทำไมศาลชั้นต้นไม่ยกฟ้องนะคะถ้าจะมาบอกว่าอุทธรณ์ต้องยกฟ้องแน่นอนเพราะว่าคดีนี้หลักฐานไม่แน่นหนาไม่มีประจักษ์พยาน ไม่มีประจักษ์พยานเห็นว่าไชย์พลเป็นคนพาเด็กออกจากอ้อมอกของพ่อแม่ไชย์พลเป็นคนพาเด็กขึ้นไปทิ้งไว้ข้างบน ต้องไม่ลืมตรงนี้นะคะว่าศาลชั้นต้นลง ข้อหาว่าไชย์พลพรากเด็ก อันที่สองลงอุบัติเหตุนะคะเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต นั่นก็คือศาลชั้นต้นมองว่าไชย์พลนั่นแหละเป็นคนพาเด็กไปทิ้งไว้ จนเสียชีวิตแต่ด้วยความพลั้งพลาดคิดว่าเด็กเสียชีวิตอยู่ก่อนแล้ว ถึงได้ เขาเข้าใจว่าที่เขาแบกขึ้นไปนั้นเป็นศพ โดยที่ไม่รู้ว่าไอ้ที่เขาแบกขึ้นไปทิ้งนะยังไม่ตันตายก็เป็นอุบัติเหตุในลักษณะที่ศาลชั้นต้นลงเพราะฉะนั้น ในความคิดขององค์คณะของศาลชั้นต้นก็คือว่าไชย์พลพรากและไชย์พลเป็นคนเอาไปทิ้งนะคะ จะบอกว่าไม่มีประจักษ์พยานเห็นคดีนี้เลยต้องยกฟ้องชั้นต้นไม่ยกนะคะ และรายละเอียดทุกอย่างอยู่ในชั้นต้น ทีนี้ ที่ ไม่มีประจักษ์พยานตรงนี้และตรงนั้นตรงนู้น มีแค่ประจักษ์พยานแวดล้อมนะคะ เชื่อมโยงแล้วก็หลักฐาน แวดล้อมทุกอย่าง ข้อพิรุธข้อสงสัยข้อสังเกตอะไรหลายๆอย่าง โดยเฉพาะคำให้การของทางฝั่งจำเลยแต่ละคน มีความไม่น่าเชื่อถือรวมถึงฝั่งโจทก์บางคนที่ไปให้การเป็นประโยชน์กับจำเลยหลังจากที่ตรวจสอบว่าได้รับผลประโยชน์จากจำเลยยิ่งไปกันใหญ่ค่ะยิ่งความให้น่าเชื่อถือของฝั่งจำเลยมันน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆมันน้อยลงจนมันไปกลบ ไอ้ประโยชน์แห่งความสงสัย ทีนี้ไอ้ตัวมัดที่ทำให้เชื่อคือนิติวิทยาศาสตร์นะคะการที่ หลายคนพยายามจะบอกของเรื่องเส้นผมอันนั้นว่า ไปค้น เมื่อไหร่ไปค้นเลยหรือไปค้นทีหลังไปค้นอะไรยังไงตัวนี้มันตัดปัญหาไปได้เพราะอะไรรู้ไหมคะไชย์พลเองเป็นคนพูดว่าถ้าเจอเส้นผมหรือเจอ ดี เอ็น เอ ในรถผมเนี่ยมันไม่แปลกนะครับเด็กขึ้นรถผมเป็นประจำและผมเป็นคนไม่ล้างรถเพราะฉะนั้นเอ่อ ต่อให้ไปค้นอีกหนึ่งปีถ้าเจอมันก็ยังพอเชื่อถือได้เพราะเขาประกาศเองว่าเขาไม่ได้ทำอะไรกับรถ เพราะฉะนั้นของที่มันเจอในรถมันก็จะมีมาเองโดยตั้งแต่ต้น นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ นอกจากเรื่องที่เขาประกาศว่าเขาไม่ล้างรถไม่อะไรแล้วพฤติกรรมที่เขาพยายาม จะปฏิเสธผลการทดสอบเรื่องเส้นผมที่พบในรถกับเส้นผมที่พบข้างศพน้องชมพู่เนี่ยพฤติกรรมที่พยายามจะ เบี่ยงมันทำให้เห็นว่า คือถ้าไม่สามารถจะหาหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ไม่สามารถที่จะเอาทฤษฎีเอาอะไรทางวิทยาศาสตร์มาสู้กับผลการตรวจสอบของโจทก์แล้วสิ่งที่เขาจะทำก็คือเคลียร์มันทิ้งทำตามกฎหมายเคลียร์ด้วยวิธีไหนคะ สืบสวนสอบสวนมิชอบที่เขาพยายามทำกันตัวเนี้ย ต่อให้ดิฉันไม่ไม่ได้มีความรู้ทางด้านนี้นะคะถ้าสมมุติว่าใครพยายามจะเอาอันนี้ออก โดยความเรียกว่าไม่ไม่ชอบธรรมนั่นมันแปลว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวรบกวนจริงๆอย่าลืมว่าศาลท่านเป็นมนุษย์เหมือนเราก็จริง แต่ศาลท่านมีกฎบางอย่างที่ห้ามแม้ศาลท่านจะรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้แปลกแต่ถ้ามีกฎที่ถูกห้ามว่าไม่ให้รับฟัง ก็จะรับฟังไม่ได้ เขาถึงใช้วิธีนี้ถ้าวิทยาศาสตร์สู้ไม่ได้ สู้ในแง่กฎหมายว่าการค้นครั้งนั้นไม่มีหมายค้นเพราะฉะนั้นของที่ค้นได้จะไม่ชอบด้วยกฎหมายไปโดยปริยายมีหลายคดีนะคะที่เจอแบบนี้ของที่ค้นได้นี่มันบ่งชัดว่าไอ้นี่ทำแต่มันดันไม่ชอบด้วยกฎหมาย อันนี้ถ้าเกิดใครอ่าน ใครเป็นแฟนสืบสวนสอบสวนใครเป็นใครเขียนทำนองนี้ชอบอะไรทำนองนี้จะเห็นว่ามีการสู้กันด้วยข้อกฎหมายเนี่ยเอ่ออย่างนี้เยอะมากดิฉันยกตัวอย่าง เอ่อ ของแอร์กุลปัวโร อากาคริสตี้อากาธาคริสตี้เนี่ยนะคะเล่มหนึ่งกฎหมายในอังกฤษสมัยนั้นเนี่ย คนหนึ่งคนไม่สามารถจะถูกตัดสิน ถึงสองครั้งในคดีเดิมได้ เพราะฉะนั้นไอ้เจ้าตัวฆาตกรเนี่ย ทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองโดนสงสัยในขณะที่หลักฐานทุกอย่างยังไม่แน่นนะคะ พอถูกสงสัยปุ๊บสืบไปสืบไปก็ยกฟ้องด้วยประโยชน์แห่งความสงสัย แต่พอมาเจอหลักฐานอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้อีกครั้งหนึ่ง เขาถูกตัดสินยกฟ้องไปแล้วจะเอาเขาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในคดีเดิมไม่ได้ นี่แหละค่ะ คนคนนี้เป็นคนทำแต่เขาใช้ข้อกฎหมายในการ สู้สู้ด้วยวิธีทางของเขา ในส่วนของไชย์พลก็เหมือนกันดิฉันมองว่าความพยายาม จะปัดเส้นผมนั้นให้ตกไปว่ามันไม่ชอบด้วยกฎหมายห้ามมิให้ศาลรับฟังอย่างเด็ดขาด นั่นแปลว่าเขาไม่มีทางสู้ในเรื่องของวิทยาศาสตร์เลยต้องใช้แง่ของกฎหมายอันนี้ วางไว้และข้อนี้ดิฉันมั่นใจว่าเขาก็จะ เอาไปเขียนอุทธรณ์ แล้วทางฝ่ายโจทก์ก็จะแย้งอุทธรณ์ว่าแล้วคุณได้ทำอะไร ให้ เป็นประจักษ์ว่า เส้นผมเส้นนี้สิ่งที่พบอะไรเนี่ยห้ามไม่ให้รับฟัง คืออย่างน้อยคุณได้แสดงการต่อต้านไหมไม่มี ไชย์พลบอกในศาลว่า เขาไม่ได้เห็นชอบด้วยแต่เขาเป็นชาวบ้านธรรมดาเขากลัว ตำรวจมากันอย่างนั้นตำรวจจะเอาอะไรเขาก็ต้องให้ เขาไม่ได้เห็นชอบด้วย แต่บังเอิญมากที่โชคดีที่มีนักข่าวไปเยอะแล้วก็ถ่ายคลิปไว้หลายช่องนะคะเห็นโดยตลอดว่าไชย์พลไม่ได้มีท่าทีของอาการเกรงกลัวเลยยังมีท่าทีปากแจ๋วเอาเลยมานี่เลยอย่างงู้นอย่างนี้เอาเอาเข้าไปเอาเข้าไปคือคือคือไม่ได้มีท่าทีอะไรที่จะกังวลใจเลยนางเมียจะมีบ้างนิดหน่อยแต่ก็ยังพูดในเชิงที่ เอ่อผ่อนคลายว่าตัวตรวจซะมันจะได้จบๆอะไรทำนองนี้เขาไม่ได้มีท่าทีเลยว่าเอ่อไม่ยินยอมแล้วก็ยังมีการเซ็นชื่อกำกับในในในของทุกชิ้นที่ตรวจได้นะคะ ในศาลเนี่ยไชย์พลอ้างว่าตัวเองเป็นชาวบ้านไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร แต่พอถึงคำถามที่ว่าอ้าวแล้วพอมี ทนายแล้วทนายไม่บอกเหรอทนายคุณรู้นี่คุณวันนี้คุณเอามาแย้งทำไมคุณไม่พาลูกความคุณอย่างน้อยไปลงบันทึกประจำวันไว้ตรงนี้แหละค่ะที่จะเป็นทางไม่รอดถ้าจะปัดเส้นผมที่เป็นนิติวิทยาศาสตร์ตัวนี้แล้วมัดเนี่ย ด้วยการใช้ข้อกฎหมาย ไม่มีทางค่ะ ตัวนี้เป็นอีกทางหนึ่งที่ไม่รอด ทีนี้ ทางรอดของเขาเนี่ยนะคะมันจะพอมีถ้าสมมุติว่าเขา เขายอมรับว่าผมนั้นอาจจะติดมา ด้วยการที่เขาขึ้นไป พบศพน้องในคืนนั้นเขามีการเดินเป็นไปได้ไหมถ้าเขายอมรับตรงนี้นะคะแต่ดิฉันไม่แน่ใจว่าไชย์พลได้มีการอ้างอิงถึงเรื่องนี้หรือเปล่าว่าผมที่พบในรถอาจจะเป็นไปได้ที่มาจากตรงนี้ หรือเขาใช้แมงสาบในการปัดตกอย่างเดียวแต่ปัญหามันก็คือว่า ถึงแม้จะพอฟังได้ว่ามันอาจจะติดมาตรงนั้นแต่ปัญหา ที่ผูกมัดโดยที่ทนายแดงก็พูดถึงก็คือ มีดที่ใช้ตัดเส้นผมได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามันน่าจะเป็นมีดพกของไชย์พล ตอนนี้ไชย์พลจะบอกอย่างไร ทางสู้ก็คืออ้างว่า มีดแต่ละอันมีดพกแบบนี้มันก็เหมือนเหมือนกันของคนอื่นก็ได้ปะแต่เขาต้องทำการทดลองมาสู้นะคะ เขาได้ทำไหมไม่ได้ทำอะไรตรงนี้เลย เขาไม่ได้ทำอะไรตรงนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยทางรอดมันก็ไม่มี ถ้าจะบอกก็มุมตัดมันยังมีรอยเถือนะคะ มันยังมีเรื่องรอยเถือตรงนี้ที่สำคัญ คือหนึ่งมีดสองรอยเถือโดยเฉพาะไอ้คำแนะนำที่บอกว่าก็ยอมรับไปเลยว่ามีดเรานั่นแหละเราไปตัดนั่นแหละเพราะผลการทดลองเป็นอย่างนี้แต่เราไปตัดตอนหลังคือเราไม่เกี่ยวข้องกับความตายนะเราไปเจอศพแล้วเราก็เลยไปตัด แล้วเราก็ไม่ได้บอกใครอันนี้ยิ่งมีพิรุธหนักเข้าไปใหญ่อย่างน้อยก็ยอมรับว่าได้กระทำต่อศพ ตรงนี้ถ้าไปยอมรับว่าเอ้ยผมขึ้นไปเองผมเจอศพหลานผมนั่นนี่เอง จะยิ่งน่าสงสัยมากขึ้นเพราะฉะนั้นในทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยดิฉันว่า จริงๆทางรอดมันพอมีถ้ายอมรับนะคะว่า มันน่าจะติดมาจากการขึ้นไปพบศพในวันที่สิบสี่ แล้วหลังจากนั้นก็ให้ศาลดูเอาเองว่าที่เขาทำการทดลองมาเชื่อถือได้ไหม แต่ถ้าทางคุณได้ทำการทดลองไว้เองบ้างว่าเห็นไหมเนี่ยเอามีดมามามาขยายเยอะๆเหมือนกันมันก็ ไม่ได้มีความแตกต่างนะมีดแต่ละอันแต่ละอันภาคตัดขวางมันก็เหมือนเหมือนกันนะ ไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่คุณเอาอะไรมาบ่งชี้ว่ามันแตกต่างกันจนเห็นได้ชัดว่าอันนี้เป็นมีดไชย์พลแน่นอนไม่ใช่มีดอันอื่นแต่ถามว่าทางจำเลยได้ทำไหม ไม่ได้ทำถ้าไม่ได้ทำก็คือนั่นคือทางไม่รอดค่ะไม่ว่าจะ มีมือดีในการเขียนร่างอุทธรณ์อย่างไรก็ตามทีมือดีอีกฝั่งหนึ่งมือดีอีกอย่างที่ควรจะต้องมีในคดีนี้คดีนี้ตัวหลักตัวมัดจริงๆคือเส้นผมเพราะฉะนั้นมันคือนิติวิทยาศาสตร์ที่มัดแล้วก็ส่วนอื่นเป็นองค์ประกอบที่ทำให้เราเห็นช้างนะคะเพราะฉะนั้นต้องมีทีมวิทยาศาสตร์ที่เก่ง ในขณะที่ทางโจทก์เขามีเพราะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเขาสามเวลาที่เขาจะเขียนเขาสามารถที่จะคุยว่าเออตรงนี้อันนี้นี่เป็นยังไงดิฉันเคย เอ่อช่วยกันกับหมอ ในการที่จะเขียนร่างอุทธรณ์เพื่อที่จะชี้ให้โดยใช้วิทยาศาสตร์ชี้ให้เห็นว่า น่าจะเป็นคนนั้นหรือไม่น่าจะเป็นคนนี้โดยใช้หลักฐานทางนิติเวชทางนิติวิทยาศาสตร์ทั้งหลาย มันจะต้องเป็นคนที่เขียนคนที่แนะนำต้องเป็นคนที่เข้าใจอย่างลึกซึ้งในสิ่งนั้นนะคะ ฝั่งจำเลยมีไหมดิฉันมองว่าไม่มีค่ะ ลองว่าใช้เอ่อนักวิทยาศาสตร์อะไรที่เขาอ้างหมอเหมออะไรเนี่ยแล้วก็ใช้มาเป็นล่ามแปลภาษาอย่างเดียว นี่คือจุดบอดของทีมจำเลยมีเงินขนาดนั้นนะคะจ้างทนายขนาดนั้นแต่ไม่มีทีมที่จะดูแลเรื่องนิติวิทยาศาสตร์นั่นคือเขาไม่ได้มองเห็นตั้งแต่ต้น ว่าหัวใจสำคัญคีย์หลักของคดีนี้ที่จับไชยพลได้ มีนิติวิทยาศาสตร์จริงๆเท่านั้นที่มัดไว้เรื่องเริ่มต้นแล้วหลังจากนั้นพยานแวดล้อมอะไรไทม์ไลน์การโกหกความไม่น่าเชื่อถือมันมามัดรวมกันอยู่ที่ มีดพกเล่มนั้นเท่านั้น นี่แหละค่ะ ทางฝ่ายจำเลยไม่ได้เปิดทางลอดให้ลูกความของตัวเองเลย มันจึงเกิดเป็นทางไม่รอดของไชย์พล อี พี ที่สาม